สวัสดีครับ นี่บรรยากาศบ้านสมพร DIY นะครับ นี่เป็นโต๊ะสาวๆนะครับ จัดปาร์ตี้หน้าบ้าน ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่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 คนนี้ยังโสดนะครับ ยังโสด อันนี้ยังโสด คนนี้ก็ยังโสดนะครับ คนโน้น คนโน้นก็โสด
หัวตายค่ะพี่
อ้าว แล้วคนเนี้ย
คนนี้โสดไหม ดำหัวตาย
ก็มีนะครับ มีโต้เทอร์โบนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนโต้นะครับ ใช้โต้เทอร์โบไปก่อนนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ
น้องเก็บอาการไว้
ก่อนนะครับ จัดกันทั้งซอยนะครับ มี จับของขวัญกันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอ ได้เวลาก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับ มีหลายหลายกล่องเลยนะครับ น่าจะเป็นสิบสิบกว่ากล่องนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ในซอยนะครับ เดี๋ยวผมถอยหลังมานะครับ อ่า มีฝั่งหลังบ้านจุดพลุด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ บรรยากาศบ้านสมพร DIY นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับ อ่า ปีนไปปิดไปหลังบ้านเลยนะครับไปบนหลังคาบ้านเลย โฆษณามาพอดี เปิดเพลงจาก YouTube อ๋อนี่มาย่างอยู่นี่สองสาว
ไม่น่าจะได้กินนะคะแต่ก็
<laughs>
ไปเต้นไปใช่ไหมโยกไป
อันโยกมีดมันบ่เข้า
ใช้แค่แท่น สี่ร้อย วัตต์แท่นเดียวนะครับ ขับเบสนะครับ แล้วก็แท่นของอาวันนะครับ ไว้ขับเสียงกลางนะ นี่นะครับ อ่า ตอนนี้กำลังจับฉลากกันนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะรับกับแม่ครับถ่ายรูปแม่ครับถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคได้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยโอเคค่ะ
ตัวจริง
ตัวจริงลูกกล่องมันบังหน้า
ได้ค่ะ
โอเคครับ
โอ้ยใครได้น่ะ
หนาวได้ไหมคะ
โอเคเรียบร้อยนะคะ
หนู
โอ้ยหนูอยากได้อะไร
ไปไปยาย
หนูอยากได้อะไรเนี่ย
ไม่เออ
เอาไปแกะเลยไปแกะเลย
แกะ
ได้กองใหญ่เลยเหรอ
กัง
ได้กล่องแรกของพี่ออนเลย
พี่ปอนพี่ปอนพี่ปอน
พ่อกล่องอะไรคะ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบของพี่ฝนพี่ฝนอ่ะ
ไหน
นี่เอาพี่ฝนเข้ามาเข้ามาถ่ายรูปคู่กันอ่ะ
กล่องเบิ้ม
ตั้งตั้งไว้ก่อนพี่บัตรตั้งไว้
อยากเห็น
ของพี่ฝนค่ะ อ๋อของพี่ฝนอยู่นี่เนาะ
ใช่ไหม
เบอร์สิบอะไรอ่ะ
เอาเลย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 
ไม่มีเซลฟี่นะ
เดี๋ยวเอาไปลงช่อง YouTube ช่องสมพร DIY นะ
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs>
ตามไปอ่ะ ตามไปอ่ะ
โอเคของครับ
ต่อไปต่อไป
คนนี้นะ
ตามไปอ่ะไหน
กระยาจิ้ม
กอย่าจิ้มเออฝั่งนู้นก็มีนะกอย่า
อ่าอ่าอ่า
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มีนะ
ขอย่าฝั่งนี้ก็ได้ลูกหนูจะจิ้มไหน
ฝั่งนู้นก็มีเอาถือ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 
อ๋อใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ไปจิ้มลูกโป่งนะครับ
ชอบให้จิ้มเลยลูก
อันนี้เลยลูก
อ่าไอติมอ่า
ไปไหนวะ
ไอติมแล้วก็จะมีเบอร์อยู่ข้างใน
เบอร์
แดงมีหรือเปล่า
แป ดเบอร์
พี่ถาม
อ่าเบอร์แปด
แปดของพิเศษ
อ่า
เออ
เออเบอร์แปดของกอย่า
ใครอ่ะไม่ยอมไม่ยอมอยากได้อยากได้
เราจะ
เออ
แปดเอาแปดของวุฒิเหรอ
ของโน้นของโน้น
อ่ะทั้งหมดทั้งหมดอ่ะทั้งหมดมอบให้น้องมอบให้น้องมอบน้อง
อ่า อ่ะมอบให้น้องมอบให้น้อง เอ๊
อ่าย่าไปหาแม่ย่าหาแม่
กอย่ากอย่ากอย่าเดินไปหายายเดินไปหายายยายย่าด้วยยาย
มาหาแม่มา โอ้ยขอบกระย่า
หนูขอบอกเลยว่าสวย
กระย่ากระย่า
ของใครวะต่อไปอ่ะ
กระย่าแล้ว หนึ่งสองยิ้มหวาน
เย้ ของใครวะ ของกอย่าเปิดของพัดเปิดของพัดเปิด
เปิดไปแล้ว
อันนี้จิ้มไหนลูกจิ้ม
อันนี้ ถ่ายแล้วแล้ว ถ่ายพี่เขาหน่อยนี่ของขวัญนะนี่ โอเคสู้ๆถ่ายสู้เอง
ใครวะ
แล้วของขวัญกับของขวัญด้วยสิ
เก้าเบอร์เก้าโนโนโนเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หก
หกใครอ่ะ
เบอร์หกใครวะ
อันนี้มันเบอร์เก้า
เบอร์หกป้าเอ๋
วัด เออ ของผู้เอของผู้เอเหรอ
เบอร์หก พี่เอ๋ เดี๋ยวพี่เอ๋อยากให้คนในซอยนี้ได้มากกว่า
บอกนะคนนี้ได้อ่ะ
นี่นี่ มันเข็มมัน อ่าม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 า
อันนิ้ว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 
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป เอาไปใช้งานนะลูก
อันนิ้ว เปิด
เฮ้ย
มันไงเนี่ย
นก
อันนี้